สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Prius นะครับโฉมล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นโฉมใหม่ ตอนนี้ยังไม่ได้มีวางจำหน่ายในไทยนะครับ ที่ญี่ปุ่นเองก็เพิ่งวางจำหน่าย แล้วก็ถ้าจองวันนี้เนี่ย ทางศูนย์นะครับ แจ้งมาว่าต้องรอไปอีก อาจจะต้องรอไปถึง สอง ปีนะครับ แต่อันนี้เช่ามาเพื่อที่จะลองมาทดสอบขับดูก่อนครับ เรามาดู ภายนอก exterior กันก่อนดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ มีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างข้างหลังนี่ก็จะเป็นแบบตัดขอบนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี Daylight นะครับ ก็ ส่วนด้านนี้ครับก็จะเป็น ขอบสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ สิบเก้า นะครับ เป็น หนึ่งเก้าห้า ยี่สิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ เป็นของโยโกฮาม่านะครับอันนี้เป็นล้อแรกเริ่มนะครับ ส่วนด้าน ข้างด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่าเขาจะออกแบบมาให้คล้ายกับรถคูเป้นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะจะไม่มีราวจับประตู แต่ว่าจะมาเปิดประตูตรงนี้แทนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ อ่าไล่มาตรงถึงด้านหลังแล้วก็จะเห็นโลโก้นะครับว่า Prius เอช อี วี อ่าลืมบอกไปว่าตัวเนี้ยจะมีตัว พี เอช อี วี ด้วยก็คือตัวเสียบปลั๊กชาร์จนะครับ ก็จะสามารถเสียบปลั๊กชาร์จได้ ตรงนี้เป็นไฟเบรกก็ตามสมัยนิยมครับ ยาวมาตั้งแต่ด้านนี้
Wow.
มาถึงด้านนี้
Hmm.
อ่า ครับ ทีนี้เรามาดูภายในกันดีกว่า ไปตามมา
Interior.
อืม interior โอเคนะครับ ภายในนะครับ เมื่อเข้ามาในรถแล้วเราก็จะ อ่า เป็นเห็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะ อ่า เป็นในลักษณะนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอ อ่า อเนกประสงค์นะครับ ประมาณแปด เจ็ดถึงแปดนิ้วผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็จะมีไฟ นะครับ ที่บอก status ต่างๆนะครับ ส่วนกีคันเกียร์นะครับ คันเกียร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีคันเกียร์ที่แบบตบขึ้นตบลงนะครับ แล้วก็มีโฮเบรก นะครับ มี parking นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพอร์ตชาร์จ กับพอร์ต aux นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ส่วนเก้าอี้เนี่ยเบาะก็ยังเป็นปรับมืออยู่ครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น soft touch นะครับก็ อ่า นิ่มๆนะครับ แต่ว่าส่วนนี้ก็จะเป็น แข็งหมดเลยนะครับ เป็นพลาสติกอ๋อไม่มันน่าจะเป็นพลาสติก แต่ว่าเป็นพลาสติกเกรดดีหน่อยนะครับ อ่า อันนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่าผมเนี่ยสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ มีความ กว้างอยู่พอสมควรนะครับ ก็เห็นได้ว่าเท้าเนี่ยสามารถสอดเข้าไปด้านใต้เบาะของคนขับได้ แล้วก็จะเหลือที่ legroom ครับสักประมาณ สองกำปั้นนิดๆนะครับ ส่วนอ่า headroom เนี่ยจะเหลือประมาณ ไม่ถึงหนึ่งกำปั้นนะครับก็จะตรงนี้มันจะ slope หน่อยมันก็จะแคบนิดนึงส่วนตรงนี้จะเป็นไฟนะครับ แล้วก็ด้านประตูนี่ก็จะเป็นไม่มีอะไรนะครับจะจะเป็นแบบธรรมดามากตรงนี้จะเป็นโครเมียม แล้วก็เป็นช่องใส่น้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่เสียบชาร์จ อ่า จะเห็นเป็นที่เสียบชาร์จ ยู เอส บี นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงเบาะเนี่ยเราก็จะมี อ่า
อ๋อ
ที่วางที่พัก แขน แล้วก็ช่องใส่ น้ำนะครับ ช่องวางแก้ว มาให้นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับอ่า feeling ตอนขับเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยดีไซน์อะไรพวกนี้เนี่ยผมคิดว่า ก็ให้มาโอเคนะครับสำหรับรถราคาประมาณล้านนิดๆนะครับถ้าตีไม่ใช่สิถ้าตีเป็นเงินไทยตอนนี้นะครับ ต่อให้เป็นตัวท็อป ที่อ่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็เป็นตัวท็อปที่จะมีอ่า เขาเรียกอะไรอ่า ซันรูฟตรงนี้ด้วยเนี่ย
อืม
ตีเป็นเงินไทยตอนนี้น่าจะประมาณ เก้าแสน เพราะว่าตอนนี้ค่าเงินเยนญี่ปุ่นจะถูกมาก จะไม่ถึงล้านนะครับ ถือว่าให้มาดีมากนะครับ ดีไซน์โอเคมากเลย เรามาดูรอบคันกันอีกครั้งนะครับ ก็ ที่ก็มา เรามาดูกันเต็มๆอีกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพูดถึง feeling การขับขี่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังอีกกันอีกสักครั้งนะครับ สวัสดีครับ